สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาตลาดแสมสารสัตหีบนะครับ มาเอาของทะเลไปกินครับมื้อนี้ นี่ครับมาถึงแล้ว ไปครับที่นี่ไปเบิ่งของทะเลนะครับ
ไปกัน
ชุดแดงนะครับ ชุดแดง
แดงแดง
กุ้ง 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 หมึก หมึกกล้วยไข่ เนี่ย หอย ให้ปู
ปูตายแล้ว
บัว
แต่ว่ามันไม่สด
ไปดูนี่ อิหยังวะนั่น อันนี้ไม่ยัง
หอยเม่น
หอยยังครับ โลละ 100 นะครับ หอย กั้ง กั้ง 400 เอาแค่ตัวใหญ่ดอก กุ้งสดที่ใส่
อันนี้สตาร์ทรถรอแล้ว
เจ้าปูอ่ะ
ปูม้าตัวใหญ่เลยจ้า ปลาหมึกเป็นโลเลือกให้นะ
ปู ปู แม่กุ้ง
50 บาท
กุ้งสดด้วย เอาไหมเนี่ย
พี่ ย่างได้นึ่งได้
กุ้งสด กุ้งสด
เลือกได้ไหมหรือว่าต้อง
ตักเลยพี่ เลือกเลย
มีตัวใหญ่ๆ ด้วยเหรอ 220 ตัวใหญ่
ใหญ่นะพี่
สดไหม สดทุกคน
เออ ตัวใหญ่มาก 220 นะครับ
ทำอะไรไหมโลนึง
กระดอง
เผา
ทำมาพี่โลนึง
เผาค่ะ
เออ พี่ถ้าย่าง ย่างเอง ย่างเพิ่ม 40 นะ นี่มันฟรี ย่างนะ ย่าง
บัง
มีเรียงอะไร
เป็น 200
เขามีเปลี่ยนของ
ก็คงแม่หนูก็แบบว่าซื้อไปโลนึงแล้วก็แบบว่าไปของเราออก
ปูไข่ เอา เออ
แบบไม่
เอาปูไข่บ่ ปูดำทะเลเนื้อแน่น ตายแล้วบ่ โอ้ ตัวบักใหญ่ว่ะ
ตัวนึงไม่โลนึง
เออ ท่านตายเลย เอาตัวเดียวได้บ่
เตี้ย
นี่เราก็เดินตลาดทะเล น้ำจิ้มด้วยนี่ น้ำจิ้ม เอาอะไรอีก แซลมอน ได้กินแซลมอนบ่
เลือกเลยดีจ้า ดูก่อนได้จ้า
เอาอะไรอีกเนี่ย
จ้าพี่
ปูอะ โลจักบาทเนาะ
เข้ามาจ้า
เอาไหม
โลเท่าไหร่อะ
ปู
ปู 380 380
เอาครึ่งโลนะ เอาไหม เมียกินนำบ่ล่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้อะ นี่ตัวนี้
ถามได้ ชมได้นะครับ ชิมได้ครับ
เออ ปูม้า
เขาชิมจริง
ไปหาปูม้าดีกว่า อ๋อ ตัวใหญ่มากเลยครับ 300 ว่างั้นเฮาซื้อโลจักบาท 209 ปลาคือตัวใหญ่แท้วะ ปลาตัวใหญ่ แต่ก็เฮามาเอา ฮะ เอาแต่กุ้งอย่างเดียวบ่ เอาครึ่งโลบ่
จะเอาเหรอ
บ่เอาหรอก ได้หรอก โตโคตรใหญ่เลยว่ะ
ขอขึ้นมาจากทะเลใหม่ๆ
ใหม่ๆ เลยครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่มากนะครับ
เอาไหมอะ
บ่ บ่เอา เสียดายเนาะ น่าสิมานี่ก่อนเนาะ
อะไรเลยครับพี่ ดูก่อนได้ครับ กุ้งหอยครับ
ส่วนมาก
แป๊บนึงนะพี่นะ
เออ โอ้ ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้น เราเอาอะไร ปูม้าเหรอ
ปูไข่นึ่งหนูก็กินได้เหมือนกันแหละ ปูม้าก็ได้ ปูไข่นึ่งก็ได้ ที่พี่อยากกิน
เอาปูไข่
ตัวเดียวแหละ
ปูไข่ครึ่งโล เออ พ่อไป
พี่อยากกิน
เอาครึ่งโลบ่
แต่ว่าพี่แกะมันนะ ใช่ ครึ่งโล
เอา
2 โล
<laughs>